ถ้าอยากรู้ว่าเขารักเราจริงไหมคุณลองฟังคำนี้นะเคยได้ยินไหมร่วมทุกข์ร่วมสุขคนอยู่ด้วยกันนะครับมันต้องมี2คำนี้นะครับถ้าเขาแค่โผล่มาตอนที่เขาอยากจะมีความสุขอยู่เฉยๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้แค่เขาเรียกว่าคู่ขาก็ได้แต่ว่าถ้าคู่ทุกข์คู่ชีวิตเนี่ยนะครับเวลาที่เราเรียกว่าทุกข์เนี่ยเขาจะมาอยู่ข้างเราเสมอเพราะว่าอะไรเวลาเราเห็นที่คนรักของเราเนี่ยครับเกิดอารมณ์ทุกข์หรือว่าไม่สบายใจหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราร้อนรนนะถ้าเรารักเขาแต่ถ้าเราไม่รักเราไม่รู้สึกอะไรถูกไหมถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครสักคนแล้วเขามี2คำนี้ให้คุณอันเนี้ยเขารักแต่ถ้าเขาโผล่มาแค่มาเอาผลประโยชน์มี sexual นัดที่เวลาที่เขาอยากเจอเฉยๆสุดท้ายแล้วก็หายหัวไปอ้างยุ่งอะไรปุ๊บเวลาเราทุกข์ไม่เคยโผล่มาเลยอย่าบังอาจเรียกมันว่าความรักอันนี้เป็นได้แค่แบบว่าคู่ขาคู่นอนนะครับอะไรแบบนี้เฉยๆอยากอ่านคนออกดูคนเป็นในเรื่องนี้ลองไปเรียนคอร์สที่ New You ของ Club Gig ดูสักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคนที่ควรจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณเนี่ยมีคุณสมบัติแบบไหนและคุณต้องทำยังไงและคนคนนั้นจะอยู่กับคุณไปได้ตลอดไป